มีเพื่อนๆถามมาว่าถ้าเกิดอยากจะลุยนายหน้าแบบมีทุนทำอะไรได้บ้างนะครับ สวัสดีครับแล้วก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ครับมีเพื่อนๆถามมาว่าถ้าเกิดอยากจะลุยนายหน้าแบบมีทุนทำอะไรได้บ้างนะครับขอเสนอแบบนี้ครับขอเป็นลักษณะของการมีทุนสไตล์นายหน้าละกันนะคำว่ามีทุนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีเงินเนี่ยมันทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีทุนแบบสไตล์การเป็นนายหน้านะครับหาเงินแล้วมีเงินด้วยการเป็นนายหน้าเราจะลงทุนอะไรได้บ้าง อย่างแรกนะครับสิ่งที่ผมจะบอกคือถ้าสมมุติว่าเรามีทุนหรือมีเงินนะครับแล้วเราอยากทำนายหน้าทำอะไรได้บ้างอย่างแรกคือการจองนะครับจองพวกใบจองต่างๆจองซื้อคอนโดเพื่อมาเก็งกำไรหลายท่านบอกว่ามันอาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้วตอนนี้ผมจะบอกนี้ครับว่าในบางโครงการเนี่ยยังได้ผลอยู่แต่มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วที่แบบว่าเปิดขาย1ชั่วโมง2ชั่วโมงหมดแล้วโซเอาปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดอยากจะทำกำไรตัวนี้เราจะต้องศึกษาให้ดีว่าโครงการไหนเป็นโครงการที่มี demand ที่สูงหรือเป็นโครงการที่มีคนอยากได้เยอะใน1โครงการเนี่ยเขาเปิดขายมันไม่โซเอาหรอกครับแต่มันจะมีห้องที่ตำแหน่งดีอยู่ในแต่ละโครงการนั่นแหละครับเราไปศึกษาก่อนเลยเพราะว่าเขาจะบอกอยู่แล้วว่าเขาจะเปิดขายเมื่อไหร่พอเราดูแล้วเนี่ยห้องนี้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ดีไปจองเลยครับจองเราอาจจะผ่อนดาวน์สักพักนึงนะครับเราก็สามารถขายต่อได้เพราะว่าสิ่งที่เราได้มาคือมันเป็นห้องที่ราคาถูกแล้วเป็นห้องที่เราจองตั้งแต่แรกเราสามารถมีโอกาสในการปล่อยทำกำไรต่อได้มันหมดยุคสมัยก่อนแล้วนะครับที่ซื้อปุ๊บขายปั๊บแล้วบวกกำไรได้เลยมันไม่มีแล้วนะครับปัจจุบันก็ต้องดูเรื่องของตำแหน่งเรื่องของ location ทิศทางและก็ราคาที่ได้มานะครับยังพอทำได้แต่ไม่ง่ายเหมือนสมัยก่อนนะครับอย่างที่2ถ้านายหน้ามีเงินนะครับที่จะสามารถทำกำไรได้ซื้อที่ดินครับที่ดินในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าให้ทุกคนไปซื้อย่านเพลินจิตไปซื้อสีลมนะครับก็คือการซื้อที่ดินเนี่ยอาจจะซื้อแปลงเล็กๆไว้ต่างจังหวัดก็ได้นะครับหรือชานเมืองก็ได้นะครับถ้าเป็นโซนชานเมืองอาจจะตารางวาละ 20,000 30,000 ซื้อไว้100วา200วาแล้วแต่กำลังทรัพย์ที่เรามีการซื้อที่ดินเนี่ยมันจะเป็นการลงทุนระยะยาวแต่มูลค่าที่ดินเนี่ยมันมีการปรับขึ้นในทุกๆปีนะครับในทุกๆปีดังนั้นเนี่ยสมมุติว่าในแต่ละปีเนี่ยมันมีการปรับขึ้นของราคาที่มันเป็นไปตามธรรมชาติอยู่แล้วเพราะว่าที่ดินเนี่ยมันไม่มีการงอกขึ้นมาใหม่ได้เนี่ยตรงนี้มันก็เป็นการลงทุนและมีการสร้างกำไรไปในตัวนะครับถือว่าเป็นการเก็บเงิน 5% 10% 20% ต่อปีแล้วแต่เขตอย่างที่3ครับการซื้อทรัพย์ NPL ของแบงก์ นะครับท่านนายหน้าท่านใดหรือว่าคนหรือว่าใครนะครับท่านใดมีทุนการซื้อทรัพย์ NPL ก็คืออะไรคือทรัพย์ที่โดนธนาคารยึดนั่นเองสามารถซื้อมาแล้วมาลงทุนรีโนเวทขายปัจจุบันเนี่ยทรัพย์ NPL ของแบงก์เยอะมากบางหลังถูกมากครับเท่าที่ผมเคยดูมานะครับอย่างเช่นทรัพย์ของแบงก์กสิกรทรัพย์ของแบงก์ธอสอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เขาลดราคาเยอะมากบางครั้งเนี่ยบ้านเดี่ยว 6-70 ตารางวา2 ล้าน 1เองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันถ้าเราไปซื้อโครงการใหม่ๆไม่มีทางได้เลยครับบ้านเดี่ยวราคา2ล้านกว่าบาทแต่ทรัพย์ NPL ธนาคารยังมีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราก็ต้องไปดูสภาพของทรัพย์จริงก่อนด้วยนะว่าเราซื้อมา2 ล้าน 1เนี่ยต้องเสียค่าซ่อมอีกเท่าไหร่ นะครับแล้วสภาพแวดล้อมเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดใครมีเงินผมมองว่ายังไงก็คุ้มสามารถทำกำไรได้แน่นอนครับกำไรค่อนข้างดีด้วยอย่างสุดท้ายเลยนะครับก็ลงทุนไม่เยอะนะครับก็คือการทำ flipping flipping คืออะไรครับก็คือการที่เราเนี่ยทำการขายบ้านมือสองนี่แหละแต่เราไปทำการวางเงินนะครับกับเจ้าของบ้านเดิมเพื่อที่จะขายบ้านเขาแล้วเราเข้าไป renovate นะครับแล้วเราเข้าไป renovate อย่างที่หลายๆท่านเห็นนะครับนายหน้าเขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่าการทำ flipping คืออะไรก็คือว่าเราเข้าไปทำสัญญากับเจ้าของเดิมแล้วก็ renovate บ้านเขานะครับแล้วก็ใช้ขอเวลาขายปีหนึ่งปัจจุบันเนี่ยการทำแบบนี้ค่อนข้างได้รับความนิยมเพราะอะไรครับเพราะเป็นการลงทุนน้อยอย่างเช่นสมมติว่าเราบอกเราให้เงิน 20,000 นะแล้วเราขอเข้ามา renovate ตกแต่งบ้านให้ขายได้ปุ๊บเนี่ยมันมีส่วนต่างมูลค่าเพิ่มเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องเป็นของเราแล้วเขาก็รับในส่วนของราคาที่เขาตกลงไปอย่างเช่นเราตกลงที่จะซื้อบ้านเขาในราคา1ล้านบาทก่อนที่จะ renovate นะเราก็วางเงินให้เขาเลยครับ 30,000 เพื่อที่จะตกลงว่าเราขอขายบ้านเขาปีหนึ่งและขอเข้ามาทำการ renovate ตกแต่งใหม่ตอนที่เราทำสัญญาเนี่ยสภาพเดิมอยู่ได้1ล้านแต่พอเราตกแต่งทาสีทำอะไรใหม่เราอาจจะขายได้ที่1,400,000นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนต่างที่เราสามารถมีกำไรเพิ่มขึ้นในการทำการขายนะครับเป็นไงครับสำหรับคนที่มีทุนแล้วต้องการลงทุนอสังหาสไตล์นายหน้าลองทำดูได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้ทุนอะไรเยอะแยะเลยนะครับท่านใดมีทุนเนี่ยมีโอกาสและได้เปรียบกว่าคนที่ไม่มีทุนอยู่แล้วนะครับลองเลือกลงทุนในสไตล์ที่ตัวเองชอบการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างนะมีความเสี่ยงดังนั้นเนี่ยเราจะต้องศึกษาทั้งความเสี่ยงและความเป็นไปได้ให้ดีก่อนที่จะลงทุนนะครับไม่ใช่ว่ามีเงินปุ๊บลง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 นะครับอดีตผมเคยทำแบบนั้นนะครับเคยเจ๊งมาตอนนี้มีประสบการณ์ก็อยากจะมาบอกว่าการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ขอให้ศึกษาให้ดีก่อนรู้ถึงความเสี่ยงว่าถ้าเกิดว่าแย่สุดเป็นยังไงดีสุดเป็นยังไงดูความคุ้มค่าว่าลงไปแล้วเนี่ยทำได้ไหมถ้าเกิดมันคุ้มค่าก็ลงเลยครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ